การเมืองไทยวนลูปไม่จบ รัฐประหารลาออกยุบสภามีจริงไหม สถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่หลายคนรู้สึกว่ากำลังจะถึงจุดเปลี่ยน ความนิยมของนายกรวมถึงข่าวลือต่างๆ ทั้งเรื่องการลาออก การยุบสภา หรือแม้แต่การชุมนุมที่ผ่านมาที่กลับมาพูดถึงรัฐประหารอีกครั้งทำให้คนสับสนว่าสถานการณ์กำลังจะไปทางไหน
แล้วเสียงวิจารณ์ที่บอกว่าการชุมนุมครั้งนี้ โดยเฉพาะการปราศัยของคุณจตุพรพรหมพันธ์ที่ดูเหมือนจะเป็นการเปิดทางให้ทหารเข้ามาปฏิวัติอีกครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแค่ไหนคะ
ประเด็นนี้คุณจตุพรเองก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่ได้ยุให้ทหารปฏิวัติ แต่สิ่งที่เขาสื่อคือถ้าจะทำก็ขออย่าเอาแต่พลเอกมาบริหารบ้านเมืองอีก อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมแก้ปัญหา
ฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้นะคะ ว่าทำไมเรื่องรัฐประหารถึงกลับมาพูดถึงอีกครั้ง ทั้งที่ดูเหมือนจะผ่านพ้นยุคแบบนั้นไปแล้ว
ใช่เลยครับ คุณยุทธพลอิสราชัย นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อธิบายว่าสาเหตุที่คนในสังคมตั้งคำถามแบบนี้ เพราะคนที่ขึ้นเวทีหลายท่านเคยผ่านสถานการณ์ที่จบลงด้วยการรัฐประหารมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมปี 2548 ถึง 49 ที่จบลงด้วยรัฐประหารปี 2549 หรือการชุมนุมปี 2556 ถึง 2557 ที่จบลงด้วยรัฐประหารปี 2557 ดังนั้นเมื่อเห็นคนหน้าเดิมมาพูดอีกครั้ง แม้จะบอกว่าไม่ได้เชิญชวน ก็ทำให้คนอดคิดไม่ได้
แสดงว่าความรู้สึกของประชาชนที่กังวลเรื่องรัฐประหารก็มีเหตุผลที่มาที่ไปนะคะ
ถูกต้องครับ คุณยุทธพลยังบอกอีกว่า วันนี้โอกาสที่จะเห็นรัฐประหารแบบเดิมๆ ที่ใช้รถถังยึดสถานที่ต่างๆ อาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้ว รูปแบบของรัฐประหารมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่างปี 2549 ใช้ดอกไม้ ปี 2557 ก็รัฐประหารกันในห้องประชุม ส่วนครั้งนี้อาจจะรัฐประหารด้วยคลิปก็เป็นไปได้ คือยึดอำนาจนอกระบบ ไม่ได้จำกัดแค่ต้องมีกำลังทหารแล้ว
แบบนี้คำว่ารัฐประหารก็มีความหมายกว้างขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะคะ แล้วสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดรัฐประหารในอดีตล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
คุณจตุพรบอกว่า ในอดีตเหตุผลในการรัฐประหารมักจะคล้ายๆกันครับ คือ 1. ทุจริตคอร์รัปชัน 2. หมิ่นสถาบัน 3. แทรกแซงองค์กรอิสระและ 4. สร้างความแตกแยก แต่ครั้งนี้อาจจะมีเรื่องทรยศชาติเพิ่มเข้ามาด้วย แต่เขาก็ยืนยันว่าคณะหลอมรวมพลังแผ่นดินที่เขาอยู่ด้วยนั้น ยืนยันชัดเจนว่าไม่เอาการรัฐประหาร
แล้วที่บอกว่านักการเมืองที่อยู่ร่วมในรัฐบาลปัจจุบันหลายคนก็เคยอยู่ในการชุมนุมในอดีตที่จบลงด้วยการรัฐประหาร หมายความว่ายังไงคะ
คุณจตุพรชี้ให้เห็นว่า นักการเมืองที่ดำรงตำแหน่งในครม.ตั้งแต่เศรษฐาจนถึงคุณแพทองธาร ล้วนเป็นนักการเมืองที่เคยไปร่วมในเหตุการณ์ปี 2545 ถึง 49 หรือ 2556 ถึง 2557 ซึ่งบางคนก็เคยอยู่ฝั่งตรงข้าม เขาใช้คำว่าตบัดสัตว์ข้ามขั้วหรือทรยศหักหลัง เมื่อนักการเมืองไม่แยแสความรู้สึกประชาชนก็จับมือกัน
แบบนี้ความชอบธรรมในการที่พรรคเพื่อไทยออกมาต่อต้านการรัฐประหารก็น้อยลงไปสิคะ
ใช่เลยครับ คุณยุทธพลเห็นด้วยว่าพรรคการเมืองในสภาตอนนี้ก็ข้ามขั้วเหมือนกับคนในสังคมหลายส่วน ทำให้เมื่อพรรคการเมืองเหล่านี้ออกมาแก้ต่างอะไรก็มักถูกตั้งคำถาม แต่โดยรวมแล้ว แนวทางแก้ปัญหาควรใช้กลไกในระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นการลาออก ยุบสภาหรือเลือกตั้งใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้ยังอยู่ในระบบ แต่ถ้าใช้กลไกนอกระบบ อย่างเช่น นิติสงคราม หรือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมือง ก็จะทำให้เกิดคำถามและความไม่เป็นข้อสรุปได้
แล้วกรณีเรื่องคลิปเสียงที่เป็นประเด็นใหญ่ตอนนี้ล่ะคะ จะส่งผลถึงเก้าอี้นายกยังไงบ้าง
คุณจตุพรเน้นย้ำว่ากรณีคลิปเสียงที่คุณแพทองธารพูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนเป็นเรื่องใหญ่ที่อธิบายอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ส่วนคุณยุทธพลก็วิเคราะห์ว่านายกมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เพราะมี 3 เงื่อนไขที่ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะพิจารณาคือ 1. เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง 2. มีการยอมรับข้อเท็จจริงว่านี่คือเสียงของตัวเอง 3. ไม่ได้ทำตามระเบียบพิธีการทูตหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งหากศาลเห็นว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ ก็อาจจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้
แบบนี้ลาออกจะเป็นทางรอดของนายกได้ไหมคะ
คุณยุทธพลบอกว่า ตอนนี้ไม่ควรมองเป็นทางรอดของใคร แต่ต้องมองเป็นทางรอดของบ้านเมืองมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการปรับครม.ลาออกหรือยุบสภาล้วนมีผลกระทบทั้งสิ้น เขาอธิบายว่าถ้าสมมตินายกลาออก ก็จะต้องมีการเลือกนายกใหม่ ซึ่งแคนดิเดตก็มีอยู่ประมาณ 4-5 คน ถ้าเลือกได้ตามปกติก็ไม่มีปัญหา แต่สิ่งที่ต้องคิดเผื่อคือ ถ้าเลือกนายกคนใหม่ไม่ได้ล่ะ เพราะพรรคก้าวไกลเองก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่สนับสนุนใครเป็นนายกเท่านั้น ยกเว้นยุบสภาเท่านั้นทำให้เหลือพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคใหญ่พรรคเดียวที่อาจจะสนับสนุนแคนดิเดตของตัวเอง ซึ่งอาจไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสภาทำให้เกิดภาวะสุญญากาศทางการเมือง หรือเดดล็อกได้เหมือนที่เคยเกิดขึ้น หลังเลือกตั้งปี 2526 ที่ใช้เวลาเลือกนายกถึง 5-6 เดือน แถมถ้าเป็นนายกรักษาการก็จะมีข้อจำกัดในการบริหารบางอย่างด้วย
ฟังดูแล้วสถานการณ์ก็ดูจะตึงเครียด และก็มีโอกาสเกิดทางตันได้จริงๆนะคะ
คุณจตุพรกลับมองต่างออกไปครับ เขาบอกว่าอย่าไปห่วงว่าสภาจะเลือกนายกไม่ได้ เพราะตอนนี้อำนาจของวุฒิสภาในการโหวตเลือกนายกไม่มีแล้ว เขาเชื่อว่านักการเมืองจะจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างฉับพลัน ถ้าเก้าอี้รัฐมนตรีลงตัวก็พึบเลย เพราะนักการเมืองไม่ได้ดูแผนที่แต่ดูเก้าอี้
แสดงว่าคุณจตุพรเชื่อว่านักการเมืองจะหันหน้าเข้าหาการเพื่อสักสรรอำนาจได้ในที่สุด
ใช่ครับ เขายังเสริมด้วยว่าการที่นายกอยู่ในตำแหน่งต่อไปทั้งที่อาจจะหมดความชอบธรรมและมีพฤติกรรมบางอย่างที่ถูกตั้งคำถาม นั่นแหละคือการเปิดประตูให้กับการรัฐประหาร เพราะเวลาจะรัฐประหาร เขามักอ้างเหตุผลเรื่อง การทุจริตคอร์รัปชัน การแทรกแซงองค์กรอิสระ หรือการสร้างความแตกแยก คลิปเสียงที่คุณแพทองธารคุยกับฮุนเซนนั้น คุณจตุพรบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ที่อธิบายอย่างไรก็ไม่ได้ คุณจตุพรยังท้าคุณทักษิณชินวัตรให้กล้าแถลงเรื่องราวทั้งหมดของคลิปเสียงเพราะเชื่อว่าคุณทักษิณรู้ดีที่สุด
นอกจากประเด็นคลิปเสียงแล้วยังมีเรื่องที่ต้องกังวลอีกไหมคะ
มีเรื่องสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือมาตรา 144 ของรัฐธรรมนูญ ที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี หากมีการไปตัดงบ 3 ประเภท คือเงินกู้ ดอกเบี้ย และที่กฎหมายกำหนด ซึ่งมีการกล่าวหาว่ามีการตัดงบเงินต้นและดอกเบี้ย 35,000 ล้านบาทเพื่อไปแจกเงินหมื่น หากผิดจริงผู้ที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ครม.สส กรรมาธิการและวุฒิสภามีโทษ 3 อย่างคือ พ้นจากตำแหน่ง ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง และต้องร่วมชดใช้หนี้ ปปช.ได้รับเรื่องและต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 15 วัน
ถ้ามาตรา 144 มีผลหมายความว่ายังไงคะ
คุณจตุพรบอกว่ามาตรา 144 จะกวาดทั้งกระดาน คือสสไปหมด สวไป ครม.ไปหมด แม้แต่นายกที่อาจจะลาออกไปแล้วก็ยังโดน ส่วนคุณยุทธพลก็มีความกังวลคล้ายๆกันว่าหากนายกลาออกแล้ว เลือกนายกใหม่ไม่ได้และตามมาด้วยผลของมาตรา 144 ที่ทำให้ทั้งสภาและครม.ไอทั้งหมด ก็จะกลายเป็นภาวะที่ไม่มีนายก ไม่มีสภาและไม่รู้ว่าจะจัดเลือกตั้งใหม่ได้ยังไง ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์การเมืองไทยหลายครั้ง และมีความเป็นไปได้ถึง 50-50
แสดงว่าทั้งสองท่านก็มองเห็นโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติในการเมืองไทย
ใช่ครับ คุณจตุพรยังยืนยันว่า ไม่ว่าอย่างไรบ้านเมืองก็จะมีทางออกเสมอ ไม่มีตันจริง แต่สิ่งสำคัญคือ หากผู้ปกครองยังดื้อรั้น ไม่ยอมรับสภาพความชอบธรรมที่ลดลง แล้วยังทำพฤติกรรมที่สร้างเงื่อนไข เช่น กรณีคลิปเสียง นั่นแหละคือการเปิดประตูให้กับการรัฐประหาร เพราะเมื่อความชอบธรรมหมดไป การอยู่ในตำแหน่งต่อไปก็ยิ่งสร้างปัญหา
แล้วทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสถานการณ์นายกตอนนี้คืออะไรคะ
คุณยุทธพลเห็นว่าการลาออกนั้นเป็นสปิริตทางการเมือง แต่หากไม่ลาออกก็เป็นสิทธิ์ของเขา ซึ่งสุดท้ายประชาชนก็จะเป็นผู้ตัดสินในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่อีกทางหนึ่งคือการถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอน ซึ่งจะหนักกว่าการลาออกมาก เพราะอาจถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและไม่สามารถกลับมาเล่นการเมืองได้อีก แต่คุณจตุพรก็ย้ำว่า การยังอยู่ตำแหน่งทั้งที่หมดความชอบธรรม นั่นแหละยิ่งทำให้เงื่อนไขสุกงอม และอาจนำไปสู่การรัฐประหารได้
แล้วในภาพรวมของการเมืองไทยควรจะมีแนวทางไปในทิศทางไหนคะ
คุณจตุพรชี้ให้เห็นตัวอย่างจากประเทศอย่างเกาหลีใต้ ที่ประชาชนมีมาตรฐานสูง ถ้าพบว่าผู้ปกครองทุจริตก็จะมีคนจำนวนมากออกมาบนถนน และกระบวนการของเขาก็ขังจริง แม้แต่แก่แล้วถึงค่อยปล่อย หรือเวียดนามที่ปราบปรามการทุจริตอย่างจริงจัง เปลี่ยนผู้นำบ่อยและศาลลงโทษประหารในคดีทุจริต เขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้บ้านเมืองเจริญ ในขณะที่บ้านเรายังย่ำอยู่กับที่ เพราะการเมืองยังติดกับเรื่องการซื้อขาย
แล้วจากนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรให้ติดตามอีกไหมคะ
คุณจตุพรแจ้งว่า วันพรุ่งนี้ 18 มิถุนายน จะมีการแถลงข่าวตอนบ่าย 2 ซึ่งน่าจะเป็นการสิ้นสุดประเด็นจากศาลรัฐธรรมนูญ และเป็นการประกาศจุดยืนทางการเมือง หลังจากนั้นรวมทั้งแถลงเรื่องเงินบริจาคของประชาชนที่เหลือว่าจะมอบให้กองทัพภาค 2 อย่างไร และย้ำจุดยืนเรื่องการไม่เอารัฐประหาร
เราต้องจับตาดูกันต่อไปว่าสถานการณ์การเมืองไทยจะพลิกผันไปในทิศทางไหนกันแน่
ใช่ครับ และเราหวังว่าทุกฝ่ายจะหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อประเทศชาติสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและมุมมองการวิเคราะห์ที่เข้มข้นแบบนี้ต่อไปนะครับ เราสองคนทันและหมิ่นสวัสดีครับ